มาเรียนกันต่อหน้า สี่สิบ นะครับสำหรับ Close Up เล่ม สาม นะครับ ซึ่งเป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สาม นะครับ มาเรื่องการเขียน การเขียนคำโฆษณานะครับนะ Writing แปลว่าการเขียนนะครับ and advert แปลว่าคำโฆษณา Making suggestion นะครับก็คือการให้คำแนะนำ and และนะครับ persuading แปลว่าการเชื้อเชิญการชักชวน นี่คำแปลคุณครูมาแปลไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเนื้อที่มันน้อยนะครับ หัวข้อแรกนะครับ there are แปลว่ามี different structure structure แปลว่าโครงสร้าง different แปลว่าที่แตกต่างกัน you คุณ can สามารถ use ใช้ to เพื่อที่จะ make suggestion ทำคำแนะนำหรือให้คำแนะนำ นะครับ คุณครูเลยมาแปลไว้ตรงนี้นะครับแหมมันทำให้เล็กแล้วมันจะอ่านไม่ได้นะครับ เล็กเกินนะครับนะ คุณครูเลยต้องต้องเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนเห็นคำแปล Some are followed by some are followed by หมายถึงว่านักเขียนบางคนนะครับ ผู้เขียนบางคนนั้น are follow นะครับ ก็คือจะ ติดตามนะครับ follow และติดตามมาด้วยการใช้ infinitive form นะครับ infinitive form ก็คือ verb ช่องหนึ่งนั่นเองนะครับ เช่น ใช้คำว่า infinitive infinitive with to นะครับ คือใช้ to do ก็ยกตัวอย่างเช่น would you like to do some singing แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณชอบที่จะร้องเพลงใช่หรือไม่นะครับ แปลว่าอย่างนั้น ก็เลยใช้ infinitive with to ก็คือคำว่า to do นะครับ ที่คุณครูขีดเส้นใต้เห็นนะครับนะ ตามที่เราได้เรียนมาแล้ว หรือ others ก็คือผู้เขียนบางคนนั้น จะ follow by ก็คือจะใช้ด้วยคำนามหรือคำ gerund ตัวอย่างประโยคเช่น how about doing some singing some uh, singing doing นะครับเป็นคำ gerund นะครับใช้ infinitive with to ใช้คำ gerund หรือ other structure นะครับโครงสร้างอื่นๆ are follow ที่ติดตามมาด้วยคำ pronoun and the infinitive without to คำ pronoun หรือ คำกริยาช่องหนึ่งที่ไม่มี to นำหน้า เช่นประโยคว่า how about we do some yoga do นะครับเป็น infinitive without to คือไม่มี to นำหน้า นั่นเอง นี่คุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับนะแต่แปลง่ายๆนะครับ คุณครูมาแปลว่าข้างล่างนี้แล้วนะครับนะเดี๋ยวจะให้นักเรียนจะอ่านให้นักเรียนดูอีกทีนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถ เห็นได้ในหน้าจอเดียวนะครับ เอาไปต่อนะครับ การเขียนคำชักชวนเชื้อเชิญนะครับนะคำแนะนำต่างๆ we can use เราสามารถใช้ imperative คำว่า imperative ในที่นี้แปลว่าคำเชื้อเชิญคำสั่งนะครับคำขอร้องต่างๆ เขาเรียกว่า imperative นะครับ ก็คือ the infinitive form without to ให้ใช้ infinitive without to ก็คือให้ใช้คำกริยาที่ไม่ต้องมี to ใช้เพื่ออะไรครับเพื่อ persuade เพื่อชักชวน others คนอื่นๆ to do ให้มาทำ something บางสิ่งบางอย่าง we เรา usually add เพิ่มนะครับ add แปลเพิ่ม a reason เหตุผลเข้าไป อี จี นะครับ exempli gratia gratia นะครับ แปลว่าตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นประโยคว่า come to tennis club ให้มาร่วมในการเล่นเทนนิสให้มาร่วมกับชุมนุมสโมสรเล่นเทนนิสนะครับ ก็คือใช้ infinitive without to นะครับ come เฉยๆเห็นไหมครับนะ to อยู่ตัวหลังนี่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับนะคำว่า to นี่ต้องมี to นำหน้านะครับ ข้างหน้าไม่มี to หรืออ่านี่ประโยคเดียวกันนะครับ you can make new friends and get fit ถ้าเกิดคุณคุณมาร่วมกับชุมนุมเล่นเทนนิสนะครับ คุณก็จะได้เพื่อนมากมาย และจะทำให้ร่างกายนั้น fit and firm อยู่ตลอดเวลา โอเคนะ แปลทุกคำศัพท์เลย use do ให้นักเรียนใช้คำว่า do not นะครับ ตรงนี้ต้องแบ่งอย่างนี้นะครับ use do not ให้ใช้คำว่า do not หรือใช้คำว่า don't นะครับนำหน้าก็คือ before นะครับนำหน้าคำสั่งเหล่านั้นนะครับ imperative แปลว่าคำสั่งคำชักชวนนะครับนะ เพื่อเป็นประโยคอะไรครับ เป็นประโยคปฏิเสธ negative e g ก็คือตัวอย่างเช่นนะครับ แต่งประโยคว่า don't waste your time on gaming waste แปลว่าสูญเปล่านะครับ your time แปลว่าเวลาของคุณ on gaming แปลว่าในการเล่นเกม ก็แปลว่าอย่านะครับนะ don't ในที่แปลว่าอย่า อย่าเสียเวลาไปกับการเล่นเกมนะครับ หรืออ่าเป็นการแนะนำชักชวนนะครับว่า get outside เราออกไปข้างนอกกันเถอะ enjoy แล้วก็มาร่วม our running club กับสโมสรการวิ่ง ชุมนุมการวิ่งของเรา <coughs> ขออภัยครับ เพราะฉะนั้นคำแปลตรงนี้นะครับ คุณครูมาแปลให้ข้างล่างนี้เลยนะครับนะนะครับ มีโครงสร้างแตกต่างนะครับ ที่คุณสามารถใช้เพื่อให้คำแนะนำการใช้คำกริยานะครับเราให้เราใช้นะครับเราใช้คำกริยาที่เป็น infinitive with to infinitive without to และให้ใช้คำ gerund นะครับสามอย่าง เช่นประโยคนะครับ Would you like to do some singing เมื่อกี้นะครับนะ ก็คือใช้ infinitive with to ก็คือมี to นำหน้านะครับ How about we do some yoga นะครับ ก็คือ infinitive without to นะครับนะคือคำกริยาที่ไม่มี to นำหน้า ก็คือดูเฉยๆนะครับนะ และก็คำ gerund ก็คือคำกริยาเติม ing นะครับ How about doing some singing ซึ่งคุณครูแปลไปแล้วนะครับ หรือเราสามารถใช้คำชักชวนคำสั่งโดยใช้ infinitive without to และเพิ่มเติมเหตุผลเข้าไป เช่น come to tennis club เมื่อกี้นะครับ ให้มาร่วมกับสโมสรเทนนิสของเรา คุณก็จะได้เพื่อนและก็ร่างกาย fit and firm นะครับ หรือข้อสุดท้ายบอกว่าเราใช้ do not นะครับ หรือใช้ don't เช่นประโยคว่า don't waste your time on gaming ก็คืออย่าเสียเวลากับการเล่นเกมนะครับ หรือ get outside and join running club เมื่อกี้นะครับ ก็คือให้ออกไปข้างนอกเพื่อร่วมกับชุมนุมการวิ่งของเรานะครับผมนี่คือมาแปลให้ข้างล่างนี้นะครับนะซึ่งคุณครูไม่สามารถทำให้ให้เล็กได้นะครับ มันเล็กเกินไปนะครับ เอาเป็นว่านักเรียนค่อยเลื่อนคลิปตามคุณครูอย่างนี้นะครับนะแล้วก็มาเปรียบเทียบกับคำแปลนะครับ ด้านบนนะครับนะถ้าเกิดจำไม่ได้นะครับ โอเคไปต่อครับผม มาหัวข้อ A นะครับก็บอกว่าให้ read ให้อ่าน the email ให้อ่านอีเมล and the advert แล้วก็คำโฆษณา then และแล้ว answer the question ให้ตอบคำถาม Write Andy ก็คือให้เขียนอีเมลตอบกลับไปยัง Andy Max หรือว่า Sam นะครับ แต่ในหน้านี้เป็นอีเมลจาก Max ก่อนนะครับนะ และต่อด้วยหน้าถัดไป แล้วนี่คือด้านซ้ายนี่นะครับเป็นคำโฆษณานะครับ คือเป็น advert คำโฆษณาว่ายังไงครับ free lesson เดี๋ยวคุณครูใส่สีอย่างสีอื่นดีกว่านะครับ ไม่งั้นมองไม่เห็น ใส่สีเหลืองดีกว่านะครับนะ free lesson free ก็ไม่ต้องแปลนะครับนะทับศัพท์ไปเลยนะครับ lesson แปลว่าการเรียนนะครับ หลักสูตรการเรียน มาเรียนฟรีกันเถอะนะครับ แปลว่าอย่างนั้น เรียนอะไรฟรีครับ learn how to be a D J learn ก็คือมาเรียนรู้ how to แปลว่าวิธีนะครับนะวิธีที่จะเป็น ดี เจ ที่เก่งนะครับ มาเรียนหลักสูตรกันเป็น ดี เจ กันเถอะ We will teach you เราจะสอนคุณ how to mix ถึงวิธีในการ mix เพลงนะครับนะ mix ความจริงแล้วแปลว่าผสมนะครับนะ แต่เขาใช้ทับศัพท์นะครับนะก็คือ mix เพลง and play song แล้วก็เล่นเพลง แล้วก็ be the most popular person at a party นะครับ เมื่อคุณมาเรียนกับเรานะครับ เป็นการโฆษณาว่าคุณจะกลายเป็นบุคคลที่ person แปลว่าบุคคล popular แปลว่าเป็นที่โด่งดัง most มากที่สุด at a party ในงานปาร์ตี้นะครับ เพราะคุณเป็นดีเจในการเปิดเพลง และนะครับนะ most popular popular เป็นคำ adjective นะครับ เพราะฉะนั้นคำนำหน้าต้องเอา verb to be มาช่วยนะครับ ก็คือคำว่า be นี่นะครับเป็นการเชื้อเชิญเหมือนที่คำแนะนำในข้อแรกนะครับที่เขาบอกว่านะครับคำชักชวนนั้นให้ใช้นะครับคำชักชวนแบบนี้นะครับนะและต่อไปเขาว่าไงครับให้ come along Come along ก็คือมาร่วมหรือว่ามาเรียนนะครับนะ เรียนวันไหนครับทุกๆวันเสาร์ที่สามถึงที่ห้านะครับเรียนที่ไหนครับที่ Track Studio และถ้าเกิดต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ Ask ก็คือให้ถามข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติมถามที่ได้ที่ใครครับที่แซมนะครับนี่ชื่อฝรั่งนะไม่ใช่ชื่อชื่อไทยนะครับถ้าชื่อไทยนี่อ่านว่าสามก็ได้นะครับนี่คือคำแปลอยู่ด้านล่างนะครับนะนี่คำแปลนะครับคำแปลคำโฆษณานะครับนะนี่อยู่นี่ส่วนอีเมลนะครับนะเดี๋ยวคุณครูต้องเลื่อนขึ้นไปนิดหนึ่งอ่านะครับอีเมลจากแอนดี้นะครับส่งถึงแม็กแอนดี้บอกว่า hi there there แปลว่าที่นั่น hi แปลว่าสวัสดีสวัสดีที่นั่นก็คือสวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นั่นนะครับนะแต่ว่าถึงแม็กนะครับนะเป็นการระบุเฉพาะลงไป How are things นะครับ thing แปลว่าสิ่งต่างๆ are are แปลว่าเป็นอยู่คือ are ว่าอย่างไรทุกอย่างเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับสวัสดีทุกคนที่นั่นนะครับทุกอย่างเป็นอย่างไรบ้างหรือแปลว่าสบายดีไหมก็ได้นะครับ I have got a great idea ฉันมีความคิดที่ดีนะครับนะ I have got a great idea. What do you think about taking a D J lesson นะครับคุณคิดคุณคิดเกี่ยวกับ taking D J lesson คือหลักสูตรการไปเรียน ดี เจ ตามโฆษณานี้นะครับคุณคิดอย่างไรหรือว่าคุณคิดอะไรนั่นเองนะครับคิดอะไรในที่นี้คือคิดอย่างไรนั่นเองนะครับถามความคิดเห็น Would you be interested in trying it แล้วคุณอยากที่จะไปลองเรียนมันหรือไม่นะครับนะ interested in แปลว่าสนใจที่จะไปเรียนหรือไม่นะครับ My cousin ญาติของฉันนะครับชื่อว่าแซม is the teacher เป็นคุณครูสอนการเป็นดีเจอยู่ที่นั่นนะครับ Maybe บางที you could ask หรือถ้าไม่สามารถถามมิสเตอร์แซมก็ไปถามมิสเตอร์เดฟก็ได้นะครับซึ่งเป็นเพื่อนกัน Anyway อย่างไรก็ตามนะครับ if you're interested ถ้าเกิดเธอสนใจนะ let me know let แปลว่าอนุญาต me แปลว่าฉัน know แปลว่ารู้อนุญาตให้ฉันรู้ก็คือแจ้งให้ฉันทราบด้วย Bye for now bye แปลว่าลาก่อน for แปลว่าสำหรับ now ตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็จากไปก่อนนะตอนนี้ก็เจอกันใหม่จากแอนดี้นะครับนี่คือคำแปลของอีเมลนะครับนะคุณครูจะค้างไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตอบกันนะครับเพราะเขาบอกว่าให้ตอบทุกคำถามที่แอนดี้ถามมานะครับนะนี่ก็บอกว่าให้ตอบนะครับ answer the question เพราะฉะนั้นมาดูอีเมลที่เราจะตอบแอนดี้กันนะครับ นี่นะครับเพราะงั้นเขาเขียนถึงแม็กนะครับ เราก็เขียนจากแม็กนะครับนะ to Andy คุณครูก็เขียนให้นะครับว่า I am glad to receive an email from you. I am glad ฉันมีความยินดีนะครับในการได้รับอีเมลจากคุณ ตรงนี้ I นะครับนะ เพราะว่าฟอนต์แบบนี้มันเขียนตัวเล็กนิดหนึ่ง I think ฉันคิดว่า it is good มันเป็นการดีนะครับนะ to learn ในการที่จะเรียน how to be a D J ถึงวิธีที่จะเป็น ดี เจ แล้วก็ถามว่าคุณมีความสนใจหรือไม่ก็ต้องตอบว่า yes, I am interested in it ฉันมีความสนใจในการเรียนการเป็น ดี เจ นะครับ แล้วก็บอกว่าแจ้งให้ฉันทราบด้วยนะครับ เราก็เลยตอบว่า I will contact you later เดี๋ยวฉันจะติดต่อเธอไปทีหลังนะ Have a good time เป็นการอวยพรนะครับ ขอให้เที่ยวสนุกหรือขอให้มีวันดีๆนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น ขอให้มีเวลาดีๆ จากแม็ก นี่คือตัวอย่างของอีเมลที่ตอบให้กับแอนดี้นะครับ โอเคนะครับผมคุณครูไปเร็วเลย เดี๋ยวไปต่อหัวข้อถัดไปข้อ B นะครับ ก็บอก look at the suggestion ให้ดูที่คำแนะนำนะครับ and circle ให้วงกลม the correct words ก็คือคำตอบที่ถูกต้องคำแนะนำก็คือคำแนะนำในหัวข้อแรกนะครับ ในข้อ A วิธีการเขียนคำเชื้อเชิญคำชักชวนนะครับ ตรงนี้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับนะคุณครูจะไม่วงกลมให้นะครับ แต่จะวงกลมทิปให้ว่าเฉลยตัวไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนฟังทุกข้อนะครับ ถึงจะเข้าใจได้ละเอียด นี่คืออสไตล์การเฉลยของครูอภินันท์นะครับ ข้อหนึ่งนะครับให้เราเลือกแล้วนะครับ ระหว่าง join กับ to join นะครับ swimming club and get fit swimming club ก็คือชุมนุมการว่ายน้ำนะครับ and get fit ก็คือทำให้ร่างกายนั้น fit and firm ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเป็นคำเชื้อเชิญนะครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าห้ามใส่ to นะครับนะให้ใช้ infinitive without to ก็คือตอบคำว่า join เฉยๆ ก็แปลว่ามาร่วมนะครับนะ อย่าใส่ to นะครับ เพราะเป็นคำเชื้อเชิญนะครับ join swimming club and get fit โอเคนะข้อหนึ่งเฉลยแล้วนะครับ นี่คือคำแปล ตอบ join เนี่ยเฉยๆนะครับ ข้อที่สอง would you be interested in it ระหว่าง do กับ doing นะครับนะ ให้ตอบ doing ทำไมตอบ doing นะครับ เพราะหลักการใช้คำ gerund นะครับ doing เป็นคำ gerund นะครับเขาบอกว่า gerund เนี่ยให้วางไว้หลังคำ preposition นะครับ in เป็นคำ preposition นะครับ Do เฉยๆเป็นคำกริยานะครับ doing เป็นคำนามนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบ doing นะครับ ข้อนี้ และก็เหตุผลที่ตอบ doing คุณครูก็เฉลยให้แล้วนะครับ ก็คือเป็นคำ gerund ที่ต้องวางวางวางไว้หลังคำ preposition หรือถ้าคำแปลนะครับนะ เราแปลว่าคุณสนใจในการกระทำสิ่งนั้นหรือไม่นะครับ เพราะในการกระทำสิ่งนั้นต้องเป็นคำนามนะครับนะเป็นคำกริยาไม่ได้ โอเคนะครับ นี่คือข้อ สอง ส่วนข้อ สาม what about to take up taking art lesson ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ about นะครับเป็นคำ preposition เพราะฉะนั้นต้องตามมาด้วยคำ gerund นะครับคือ taking แปลว่านะครับ taking art lesson ก็คือการไปเรียนวิชาศิลปะนั้น what about คุณมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เอาคำนามนะครับนะ อย่าเอาคำกริยานะครับ to take เป็นคำกริยาตอบ taking นะครับ ไปต่อนะครับข้อที่สี่ how about we stamp collection ประโยคนี้นะครับต่างกันกับประโยคนี้นะลูกนะ อันนี้ about นะครับเป็นคำ adjective ตามมาด้วยคำ gerund แต่ about ตรงนี้นะครับมีประธานเข้ามาแล้ว เมื่อมีประธานเข้ามาแล้วนะครับ ต้องตามไปด้วยคำกริยาเท่านั้นนะครับ ก็คือตอบ start นะครับ ก็คือแปลว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง หรือเป็นอย่างไรบ้าง we start stamp collecting ที่เราจะคิดจะเริ่มสะสมสแตมนะครับ collecting แปลว่าสะสมนะครับ สะสมสแตมตอบคำกริยานะครับนะข้อนี้เพราะมีประธานอยู่ตอบ start นะครับ นี่หลักไวยากรณ์มีวิธีคิดอย่างนี้นะครับนะ Would you like about robotics นะครับ ก็ต้องเป็น robotic นะครับนะเพราะเป็นคำถาม Would you like นะครับแปลว่าคุณอยากจะ คุณอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับหุ่นยนต์หรือไม่ เรียนรู้นะครับ like นะครับ Would you like แล้วก็มีคำกริยานะครับคำกริยากับคำกริยาติดกันนะครับ like ตัวนี้เป็นคำกริยานะ ไม่ได้เป็นคำ adjective นะครับคำกริยาสองตัวอยู่ติดกันไม่ได้นะครับ ต้องมี to คั่น เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตอบ to learn นะครับ Would you like to learn about robotics นะครับนะให้ตอบ to learn ด้วยเหตุผลว่าคำกริยาสองตัวอยู่ติดกันไม่ได้นะครับนะต้องมี to คั่น โอเคไหมครับ นี่คือวิธีเฉลยของครูอภินันท์นะครับ ด้วยเหตุผลตามที่ได้บอกไปนะครับอ่ามาข้อที่ หก ข้อที่ หก เป็นคำสั่งนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นคำสั่งฟังให้ดีนะครับนะ lazy นะครับเป็นคำ adjective ก็จริงนะครับนะแต่เมื่อเป็นคำสั่ง ตามที่คุณครูสอนนะครับคำ adjective นั้นต้องต้องใช้คู่กับ verb อะไรครับ verb to be แต่บังเอิญเมื่อเป็นคำสั่งนะครับนะเขาไม่ได้เอา verb to be มาปฏิเสธนะครับ เพราะข้อนี้เป็นคำสั่งปฏิเสธนะ lazy แปลว่าขี้เกียจนะครับ แปลว่าอย่าขี้เกียจนะครับ try something new ให้ทดลองทำในสิ่งที่ใหม่ๆนะครับ อย่าขี้เกียจ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็ยังมีกฎอยู่ก็คือมี verb to be นะครับเนี่ย be ตัวนี้คือ verb to be ใช้คู่กับคำ adjective แต่เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธนะครับให้เอา verb to do, to do มาช่วยด้วยนะครับนะให้เอา verb to do มาช่วย ก็เลยใช้ว่า don't be lazy นะครับ ตอบว่า don't be lazy นะ อย่าไปใช้ว่า aren't lazy ก็ไม่ใช้นะครับนะผิดหลักไวยากรณ์ โอเคไหมครับ นี่ตามรายละเอียดที่คุณครูเฉลยไปนะครับ จบนะครับข้อ B ไปต่อข้อ C ข้อ C ก็บอกว่าให้ read the information the information ให้อ่านข้อมูล and then และแล้ว complete each gap gap แปลว่าช่องว่าง each แปลว่าแต่ละ complete ทำให้สมบูรณ์ทำช่องว่างแต่ละช่องว่างให้สมบูรณ์ in the advert ในโฆษณาข้างล่างนี้ with ด้วย one word ด้วยคำศัพท์เพียงคำเดียว หรือว่าคำศัพท์เพียงแค่ประโยคเดียวนะครับเขาให้มา สาม ประโยค นั่นก็คือคำว่า drama club แต่ขอแนะนำนิดหนึ่งนะครับ เวลานำไปเติมเราไม่จำเป็นต้องยกให้ให้เหมือนทั้งหมดนี้นะครับนะด้วยเหตุผลอย่างไร เดี๋ยวคุณครูอธิบายให้ฟัง Drama Club ก็คือชุมนุมการแสดงละครนะครับ Tuesday เติม s นะครับอ่าไม่ใช่ Tuesday Thursday เติม s นะครับก็คือทุกๆวันพฤหัสนะครับ เติม s นี่หมายถึงวันพฤหัสทุกๆวันอ่าทุกๆวันพฤหัสตัวทีครับ เพราะปกติวันพฤหัสวันทั้ง เจ็ด วันจะไม่มีเติม s ข้างหลังนะครับนักเรียน เมื่อเติม s เมื่อไหร่นะนั่นก็หมายความว่าทุกๆวันนั้นๆนะครับ ในที่นี้ Thursday ก็ทุกๆวันพฤหัส สามจุดสามศูนย์ พี เอ็ม ก็คือ สิบห้านาฬิกาจุดสามศูนย์ นนะครับ พี เอ็ม นี่คือช่วงบ่ายนะครับ เป็นเวลา สอง ชั่วโมงอ่า ten weeks ก็คือ สิบ สัปดาห์นะครับ สิบ สัปดาห์จะคิดค่าเล่าเรียน แปดสิบ ปอนด์เพราะฉะนั้นสัปดาห์หนึ่งก็ แปด ปอนด์อะไรอย่างนี้นะครับนะมาดูกัน Drama Club นะครับชุมนุมการแสดงละคร Are you bored after school นะครับเป็นการจั่วหัวนะครับว่าคุณรู้สึกเบื่อหรือไม่นะครับ หลังจากเลิกเรียนแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่มารับเนี่ย bore แปลว่าเบื่อนะครับ คุณรู้สึกเบื่อหรือไม่ after school แปลว่าหลังโรงเรียนเลิกนะครับนะไม่ได้แปลว่าหลังโรงเรียนนะครับ ไม่ได้หมายถึงไปอยู่หลังโรงเรียนอยู่หน้าโรงเรียนแล้วไม่เกี่ยวนะ แปลว่าหลังโรงเรียนเลิก คุณรู้สึกเบื่อหรือไม่นะครับ นี่คือคำแปลนะ Can you sing แล้วคุณสามารถร้องเพลงได้หรือไม่ Dance สามารถเต้นรำ or act สามารถแสดงละครได้หรือไม่ Don't เห็นไหมครับ เมื่อกี้มาอีกแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะที่เพิ่งสอนจบไปนะครับ Don't be lazy ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ Don't จุดจุดจุด shy shy ก็เป็นคำ adjective นะครับ Don't ก็ต้องใส่ be นะครับ ใส่ verb to be ก็ด้วยนะครับนะ เพราะใช้คู่กับคำ adjective Don't be shy แปลว่าไม่ต้องอายนะครับ โปรดอย่าอายนะครับนะนะครับถ้า don't do งี้ไม่ได้นะครับนะ don't do shy ไม่ถูกตามหลักไวยากรณ์นะครับ do ก็คือ verb to do นะอ่ะโอเค how about เห็นไหมนี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ how about หมายถึงมีความคิดเห็นอย่างไรตามมาด้วยคำ gerund นะครับ ก็คือจาก come เป็น coming coming to drama club มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ที่จะมาร่วมกับชมรมการแสดงละคร It is every Thursdays มันจะถูกสอนหรือว่าเรียนนะครับ ชุมนุมการละครทุกๆวันพฤหัส after school หลังโรงเรียนเลิก จากเวลานะครับ สิบห้าจุดสามศูนย์ น จนถึง เห็นไหมครับ จนถึงนี่เขาบอกว่าเรียน สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมี till นะครับ till แปลว่าจนถึง มันจนถึงเราจะใส่ว่า สอง ชั่วโมงไม่ได้นะครับ ต้องใส่เป็นจาก สามจุดสามศูนย์ ก็เป็น ห้าจุดสามศูนย์ พี เอ็ม เห็นไหมครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ per week ต่ออาทิตย์นี่เขาบอกว่าค่าใช้จ่าย สิบ อาทิตย์ แปดสิบ ปอนด์ เพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วอาทิตย์หนึ่งก็ แปด ปอนด์นะครับนะเราก็เลยใส่ แปด ตรงนี้ลงไป Be brave เห็นไหมครับ มาอีกแล้วนะครับ brave เป็นคำ adjective ใช้คู่กับ verb to be นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ได้เป็นประโยคปฏิเสธ เพราะฉะนั้นใช้ be ขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ใช้ don't be นะครับนักเรียนจำไว้ด้วยนะครับนะ แต่ถ้าเป็นประโยคไม่ปฏิเสธก็เป็น be ไปเลยนะครับ be brave and try something new จงกล้าหาญนะครับ และมาลองทำสิ่งใหม่ๆกันเถอะนะครับ แปลว่าอย่างนั้น จบเลยนะครับนะ พอดีอ่านไปเห็นคอมเมนต์นะครับนะจากคนที่ใช้นามว่า อี โอ เอฟ โอ นะครับ บอกว่าสวัสดีครับ เขียนทักทายคุณครูอภินันท์เข้ามาก็ขอขอบใจอย่างยิ่งนะครับผมจบพอดีเลย เป็นว่าก่อนจบนะครับ คุณครูก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับนะท่านผู้ชมที่เข้ามาดูไลฟ์สดก็ดี หรือมาดูภายหลังก็ดี หรือมาดูคลิปเป็นหน้าหน้านะครับ ที่คุณครูตัดลงไปลงเอาไปลงเป็นคลิปละหนึ่งหน้าหนึ่งหน้านะครับนะในช่อง krunan Channel หรือในแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ชื่อว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับนะ อย่างไรเสียก็ฝากด้วยนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคครับวันนี้ก็พอเหมาะแก่เวลานะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับนะ ในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด หรือในหนังสือเล่มอื่นนะครับ เพราะคุณครูทำอยู่หลายเล่มนะครับ โดยเฉพาะ close up นะครับ ก็ม หนึ่ง สอง สาม นะครับ นี่เป็นของม สาม นะครับ อาจจะตามไปด้วยของม หนึ่ง ม สอง อีกต่อไปนะครับ ซึ่งทยอยทำไปเรื่อยๆ โอเคครับ วันนี้จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.